สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดูต้น นกยุงไทยนะคะ ดอกเล็กๆ ต้นเตี้ยๆเล็ก ๆนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ลำต้นเขาจะมีหนามนะคะ แต่ดอกเขาก็สวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมได้ตัดแต่งกิ่งเขาไว้นะคะ เขาแตกขึ้นมาใหม่กำลังออกช่อนะคะ ส่วนอันนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะ สวยสดงดงามนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นสาวิตรีนะคะ นี่ค่ะ สาวิตรีแสนสวยนะคะ ดอกงามๆช่องามๆนะคะ แต่ช่อไม่ใหญ่เพราะว่าแล้งมากนะคะ สาวิตรีใบด่างนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ บ้านไร่วังพยอมนี่เป็นคนที่ชอบ มากๆเลยนะคะ ต้นสาวิตรีหรือว่าต้นเฟื่องฟ้านะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นทองอุไรดอกเล็กนะคะ ดอกจะคล้ายๆกับมิกกี้เมาส์เลยนะคะ ดอกเล็กมากๆนะคะ แต่ดอกเขาก็ดกดีนะคะ สีเหลืองทอง ส่วนต้นนี้เป็นทองอุไรดอกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาจะใหญ่ แล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ ดอกผกากรองนี่ก็สวยนะคะ เป็นไม้สมุนไพรอีกต่างหากนะคะนี่ค่ะ มีหลายสีหลายสันแต่ของบ้านไร่วังพยอมนี้มีแค่สีเดียวนะคะ นี่ก็เป็นดอกพุดร้อยมาลัยนะคะ ดกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ฝนไม่ตก ดอกเขาก็จะไม่บานนะคะ แต่ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้เก็บขายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ โควิดระบาดไปทั่ว ผู้คนก็ไม่ออกสัญจรกันนะคะ บานเย็นดอกเหลืองก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ เกสรสีแดงนะคะ ดอกสวยสดมากๆเลยนะคะ นี่คือบานเย็นนะคะ บานเย็นสีเหลือง ดอกบานชื่น ดอกไม้บาน ตอนนี้ฝนแรงมา อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ แต่ดอกของเขาก็ยังมีสีสันสวยสดนะคะ มีสีแจ่มๆนะคะ ทั้งสีเหลือง สีแดง สีชมพู สีบานเย็น ก็ยังมีให้เห็นที่สวยสดงดงามอยู่นะคะ ราชาแห่งใบไม้แสนสวยก็มีนะคะ นี่ค่ะ มีสีสันที่สวยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นราชาแห่งไม้ใบเหมือนกันนะคะ มีสีที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้สีเหลือง อันนี้สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็สวยนะคะ ตอนนี้ที่บ้านไร่วังพยอมก็ยังมีชวนชมนะคะ ดอกยังสวยอยู่นะคะ ถึงจะรกไปหน่อยนะคะ แต่ก็ยังสวยงามให้เห็นนะคะ บานเย็นคือสีบานเย็นนะคะ นี่คือบานเย็นดอกสีขาวนะคะ สวยไหมคะ เกสรสีเหลืองเหมือนกันนะคะ ส่งกลิ่นหอมให้ชื่นใจแล้วนะคะ เพื่อนๆได้กลิ่นไหมคะ นี่ค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เริ่มออกเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ที่เห็นแบบนี้คือดอกของเขานะคะกำลังใกล้จะบานนะคะ แบบนี้นะคะยังตูมอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็บานแล้วบานมาสามวันแล้วนะคะ นี่คือดอกของพระพรึงนะคะ รูปหล่อก็มาคล้อง ลำวงลำวงสารวัน เห็นสีแบบนี้แปลกใจไหมคะว่าคืออะไรสวยนะคะนี่ค่ะ เป็นปุกเป็นปุยนะคะ เป็นฝอยสวยมากๆนะคะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่านี่คือต้นอะไร นี่คือต้นรากสามสิบนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับได้เลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ใบไม้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ